มาไม่นี่ไม่ใช่เข้าแถวเข้าแถว โอ้โหดูเยี่ยตีแม่งมีเยี่ยห้อยๆด้วยไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ล้มล้ม ล้มสองล้มสามโอ้โห
สายแม่งเลยลุย เฮ้ยยิงกันแล้วนี่ไง
อันนั้นไง
หลังเนี่ยว่ะอยู่ข้างหลัง
เอาดิรอเหี้ย
เอาแม่งเลย
อ้าวอ้าวโบกเหรอโบกเหรอโอ้โ
เอาดิ
โอ้
หสวย
มีไหม สู้
ชนะได้รวย
สู้เด
ทำที่อะไรน้อง ทำอะไรครับน้อง
ยืนเท่ยืนเท่ไอสัตว์
หลังหลังให้หลัง
ตีหลัง
แข็ง
ยืนเท่ไอสัตว์ยืนเท่
ช่วยหน่อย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 
ไอสัตว์
ไม่ค่อยเจอตี้นิ่มๆเลยนะวันนี้เจอแต่
รถไฟไหมโก้
รถไฟพี่
ตีมันปะ
ถ้าเกิดตรงนี้รถไฟอย่างเดียวพี่จำไว้เลยบอกพี่หนิงด้วย
มันไหม ไม่เจอที่นิ่มๆเลยเจอแต่แข็งๆนี่อ่ะ
นั่นน่ะเด็
ชอบอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย นั่งมาเต็มคันอย่างเงี้ย
เห็นแข่งเงี้ยกูชอบ
น่าจะขึ้น
วางเตรียมตัวมา
ใช่
แน่ ดื้อนะเราอ่ะ
เอาตัวตึงมาแล้ว
ทำไม ใส่ตา
สุดยังไงสุด
ใส่ก็
โหไม่ต้องแย่งกันแล้ว ปอสามสองตัว
ก็มีนี่แหละพี่
ดูหน้าดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
ไฟฟ้า
คือปากก้าเดี๋ยววายต้องเอาไปส่ง
เออมี
แล้วข้างหลังเราเนี่ย
บอล
ไรเฟิลไรเฟิลไรเฟิล
มันด่วน ดูบ้านดูบ้าน
โหมึงยิงจ๊อกไอสัตว์
แล้ว เจอท็อปเยอะวะ แอลกอฮอล์ดีไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันขึ้นไปขึ้นไม่ทันอยู่แล้ว
อ๋อโคตรไกลพี่
เจอเห็นแล้ว
อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ถามมาว่าต้นใครเอา
ว้าว
ไม่ตัวโค้ดแล้วกูได้แล้ว
ไหนวะ
นี่ไงคุณหนึ่งกับสามเนี่ย
แต่สองตัว
สองตัว
ไอ้ว่ามัน
ต้องได้ทุกคน
มันหอมันหอเกตมันหอบินเล่นเนี่ยมั้ง มีจ็อกเหรอไอ้ที่ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถขยับรถขยับ
เฮ้ยรถจอด
รถผมรถผม
ไอ้ว่า
รถน้อยนะ
มอไซค์นะATV นะ
ได้
เจอที่ปั๊มเมื่อไหร่
ครับมีนี่ไง
ไปด้วยกันดิวะ รอก่อน
ฮะ
ก็พี่อยู่ใกล้เนี่ย
เอา
วางไปแล้วเหรอ
กลับมาก่อน
เฮ้ยรถ10 ล้อ
รอใครรอใครรอใคร
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ล้มล้ม ล้มสองล้มสามโอ้โห
สายแม่งเลยลุย
วิวยังตัวหายยังไม่ลบ
มีรถอีกข้างหลังรถอีก
ไม่ไหวไม่ไหว
ผมอยา
ไอ้โก้รถมาไอ้โก้รถมา
ไม่ไหว
ผม
ลงมาสิจอดยี่เหี้ยอย่างงี้
ผมนะขึ้นรถอะหลังรถอะผมนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งชวนกันตรงนี้นะ
เดินได้
เห็นได้
ไอ้พวกนี้มันจะนั่นเปล่า
ไม่เข้า
ไม่ชวนไม่ชวนไม่เอา ไม่มีเยื่อใย
วางเข้า
เยอะเหี้ยอะไรกูยิงมึงสามกูเองอะไร
<laughs> วิ่งผ่านมา
ไม่น่าขาดมาทางนี้เลยน้อง
อืม
คมจัด ไป
คมป่ะเมื่อกี้คมไหม
<laughs>
ตีดูไอ้เหี้ยคนป่าอยู่หลังรถดูดิ
โอ้ปืนสุดมาก
หน้าแม่ง
ขี่ม้าไปเฮียให้มันขี่ม้าไป
รอรับนี่มันเรือจอดวะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็คนป่าข้างหน้าก็คาวบอยไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวให้คนขับเป็นปีศาจเป็นปีศาจ
ไอ้เหี้ย
ตัวจีทั้งนั้นแล้วพี่
เหี้ยผมฟาง
โอ้โห ครบทุกยุคเลยไอ้สัตว์คนป่าคาวบอย แล้วก็นักรบ
นี่ไม่โคตรแฟนตาซี
เหี้ย
ปีศาจ เหี้ยตี
คนป่าคาวบอยนักรบ นี่วัยของกูนี่วัยรุ่นเมกาไอ้สัตว์
ไอ้แหนมอ่ะพี่ดิ่งตัวเหมือนไอ้แหนมไอ้เตี้ยเตี้ยอ้วน
ไอ้เหี้ยดู
ไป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 
เฮ้ย
เอาเลย ทิ้งวิโก้ไว้คนเดียวอยู่แล้ว
ต่อไม่มีอีกแล้วนะอย่าแวะนะ
เฮ้ยระวังเครื่องบินบอดนะพี่
อะไรวะเนี่ย
บอสโอ้โหข้างบนมันมีคนยิงนั่นข้างหลังเนี่ย มันมีแสงไฟเนี่ย
เห็นดูบินแบบมาเวลิก
นี่มีคนแสงไฟเนี่ย
ฟาร์มกันเว้ย
ฮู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  คนป่า ฮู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 
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
เฮียนี่กูจนเหรอเนี่ย
ยิงยากไรเฟิลนะไม่มีของแต่ง
ไหนไหนไหนไม่เล่งเอามายืนเรียงนี่
ฮะ
เอามานี่มานี่เข้าแถวเข้าแถว
เย็นลู
ไอ้บอสอยู่ไหนไอ้คนลากกวาง
ก
เปิดเปรียว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ดูเหี้ยตีแม่งมีเหี้ยห้อยๆด้วย
ไหนวะ
เวลาเครื่องรางต้องมีเครื่องรางดิ
ไอ้เหี้ย
พี่ลิงไหนน้องพี่อ่ะพี่ลิงไอ้แพนกวินอยู่ไหน
นี่ไง
ไม่เห็นเลย
อ๋อมันใส่กระเป๋านี้ไม่มีเหรออ๋อมันต้องกระเป๋าสามหรือเปล่า
มีอะไรเห็นอยู่
นี่กระเป๋าหนึ่ง
ไป
ไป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 ลุย เฮ้ย
อัน
เฮ้ย
ยิงมาแล้วนี่ไง
นั้นไง
มี
หลังเนี่ยมาอยู่ข้างหลังเฮ้ย
ตั้มเอาวะ
เอาดิรอเหี้ย
เอา
แม่งเลย
อ้าวอ้าว
เอาดิ
โบกเหรอโบกเหรอ
ดีป่ะ เกินบนนี้ขวาเกินบนขวาเกินบนขวา
มี UAV นะ
จอบนขวาเนี่ย
ถ้ามีเปิดเลยมีเปิดเลยวางก่อนที่ยังไม่ได้เปิด
โอ้โห
โอ้
มีไหม
สวย
สู้
ชนะได้รวยชนะได้รวยแล้ว
สู้เด้
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมันอยู่หน้าผม ทุบหน่อยพี่
ข้างบนบนบ้าน
ทุบด่วนเลย
แล้ว
ล่างพี่ข้างล่าง แม็ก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 
ไปคุยเอ้ย
เฮ้ยตีอ้อมไปแล้วตีอ้อมไปแล้วไปไปไปว้าอ้อมอ้อมอ้อม
โอ้ยเหี้ย
ครับผม ผมกอดชุบนะ ทำที่อะไรน้อง ทำอะไรครับน้อง
ยืนเท่ยืนเท่ไอสัตว์
หลังหลังให้หลัง
ตีหลัง
แข็ง
ยืนเท่ไอสัตว์ยืนเท่
ทำอะไร
หลังบ้าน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 
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้โหเยอะพี่ เยอะครับใส่มันใส่มัน
เจ็บมาหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย
หน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอสัตว์
แม็ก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 
ไอ้เหี้ย ซ่าซ่า
6 ตัวแล้วซ่านี่ไง
ยังหมดยัง
หมด
โอ้เอากระเป๋ามาให้
มีในบ้านเห็นไหมเหรอ
หมดแล้วโดนท่านซอย
ทุบวันทุบวัน
มันดื้อไงมันดื้อไง
อย่านะอย่ากดนะ เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
เป๋าสองเป๋าสามไม่มีเลยวะ
เดี๋ยวผมเอง
ไอ้ตีมึงลงมาดูคนป่านอนอ้าปากดิ
ไหนวะ
ผมเองเดี๋ยวผมชุบเอง
เฮ้ยมาดูดิ
เป๋าสามไม่มีบ้างเลยเนี่ย
เนาะ
มีแย่พี่ในศพ
<laughs> คนป่านอนอาปาก เฮ้ย
ไปดู
<laughs>
โอ้
หมดแล้วเหรอพี่
บอก อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่ดีๆยืนยิงเฉยเลย
เห็นกระเป๋าบ้างไหมบอกหน่อยดิ
ฮะ
ไม่น่านะ
กระเป๋าเห็นบ้างไหม
คนเยอะอ่ะ
อืม
มันไม่ที่คนใช่
กระเป๋าพี่เอามาแล้วอันหนึ่ง
ที่
อยู่ไหนอะศพอะ
อยู่ข้างบ้านสามคน
ยังไม่ออกนะ
ก็บินพังเหรอพี่
น่าเหลือตัวหนึ่งนะ กูคิดว่าเหลือตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันยังไม่ยังอยู่อีกวะ
ปล่อยไปไม่ได้เนี่ยมัน
เฮ้ยไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
หกคนนะตีมึงอ่ะ ตีหกคนนะ
อืม นับคนดิมันยังอยู่เนี่ย
ออกแล้วนะพี่ฝั่งนี้
ออกยัง
ฝั่งนี้ออกแล้วครับ
แต่งเต็มได้ไหมสัตว์อะไรหีมา
เออซ่าซ่าเขาจะกลับอยู่แล้วโบก
หีไก่
เราตั้ง
ตามมาเลย
โอ้โอ้
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไป
เอ้ยโดนเลยวะ
เฮ้ยแล้ว
โดนแล้วกูโดนแล้ว ตีหันแน่เลยวะ
ยัง
ใช่ใช่ของตีหันแหละ อาจจะสมัย
หมดตายแล้วเปล่า
ใช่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 
นั่นไงมาแล้ว
เอากินแล้ว
มา ให้มันมา
มีของเล่นป่ะร้านค้าอยู่ดิ
คิดว่าแน่ก็เข้ามา
เหี้ยโห
เฮ้ยโอ้โห
ไม่จะตายไอ้สัตว์คืออะไรวะเกาะสามเต็มนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ปืนกระสุนหัวระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว
ดู โดน tower ใช่ไหม
เฮ้ยถอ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 ย
ขอโทษวานส่องดิ
ให้มันชิดมาให้มันชิดมา
เฮ้ยเฮ้ย เห็นผมได้ไงวะ
เอาดิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเหรอเฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
ขอตั้งหน่อยจะซื้อเกาะ
ตังอยู่ที่ใครอ่ะ
กู ไหนอะโก้โยนมาข้างล่างนะ
วานโดนยิงอย่างไหน
ข้างหลัง
หลังนี้อยู่ control tower ไม่เชื่อลองส่องดู
โดน tower
นั่นไงโดนอีกแล้ว
สามตัว tower สามตัว
โอเค
เท่าที่เห็นนะพี่พอดูนานไม่ได้เดี๋ยวร่วง
มาดิ
เฮ้ยมันชิดแล้วชิดแล้ว3 ขีดแล้ว
มาดิ
มันมีข้างหลังด้วยระวังพี่
มาดิ
เยอะนะเยอะนะ
เหี้ย เห็นกูได้ไงวะอ๋อเห็น มียูวีน้อยไหม
ใน น้ำหรือเปล่า ว่าในน้ำ
ไม่ใช่อยู่ control tower
ไม่ใช่ที่มันชิดเราเนี่ย
ที่อยู่ต่าง
นี่อยู่หน้าผมนี่ เนี่ยขึ้นมาแล้วลูกพี่มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแบบเงียบๆเลย
เดี๋ยวเจาะใคร
สวยพี่ซ้ำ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 แล้วซ้ำแล้วหลบหลบ ชุบ ขอชุบมีพี่ ชุบด่วนหน่อยพี่
โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเก็บของก่อนสิ
ดูเองนะ
ชุบหน่อยชุบกับโก้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยทำหน้าบ้านทำหน้าบ้าน
ประตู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 ลังพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ชุบเลยพี่ชุบเลย
หนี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 เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วตัวนึงนะ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังระวังเฮ้ยมันโดนเกาะมันโดนผม อยู่ข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยมัน ข้างหน้านะข้างหน้าข้างบนแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายตาย
เยี่ยม มันโดนยิงคนเดียววะ
มาแล้ว
พี่ลิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อแตกแล้ว
ข้างบนข้างบน
ใส่เกาะใส่เกาะ เกาะไม่ใส่อ่ะ อีเออเอา
จับดิ เฮ้ย
แม่งยิงทั้งหมด
สวยพี่ลิง
กูหาพี่ลิง
กูยิงตัวนู้นไอสัตว์เฮ้ยมี อุ้ย
หลังเสียงเลย
ข้างหลัง ตี
ตีขวา
ระวังระวังระวัง กำลังลุก
ไอ้ชุบตัวเอง
ชุบเอง
ตีถองเข้ามาบ้านถองเข้ามาในบ้าน
ตายหมด
แล้วชนะแล้ว
มันพอไหมไอ้สัตว์ เหี้ยมันพอไหม เย็ดแม่
อุ้ย
พี่ชุบเลยพี่ชุบเลยพี่ชุบเลย
เดี๋ยวกูชุบ
เจอผมสามตัวก็มาดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
กูแทบไม่ได้ยิงเลยสัตว์
เฮ้ยมีจ็อกมีจ็อก
มีอยู่แล้วจ๊อกอะ
เอา
เกาะกูหายแล้วไอ้เหี้ยใครเกาะไป
กู เอากรอบมาชุบไง
ไอ้ควายสมหน้าแท็กทอง25,000
มันพอไหมเบอร์
พอไหมล่ะ
บอกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบเลย
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
มันชอบ
จ๊อกใครเอาจ๊อก ขอโก้วางนอกขอ
โอ้โห ไอ้เฮียตี้นี้กูแทบไม่ได้ยิงเลยไอ้สัตว์
อุ้ย เต็ม
ไอ้วาแม่ง
เต็มโม่เลย
มึงอยู่แล้วไอ้ยิงใจเย็นๆเด็ดผัดข้างหน้าไอ้ยิงอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชิเมล่าเดือดสัตว์อะในระยะใกล้ๆอะ
เดี๋ยวแล้วพี่
โอ้มีดผมไม่เดือดสุดแล้วระยะไกล <laughs> ฆ่าไปสองคนด้วยมีดอะพี่
โห แท็กทอง
ไอเฟิลมา เฟิลมาแต่งเต็ม
ไม่เอาแล้วไรเฟิล ชาร์จเหรอไอสัตว์มาชาร์จเพื่อนกูเหรอทะลึ่ง ไม่ดูซี
แล้วกูสู้ไอ้สัส
พี่บอกกระเป๋าสามนี่อะไรไหมกระเป๋าสามเพียบเลยครับ
ของ
ว่า
แม่งวิ่งกันมั่วเลยเมื่อกี้เหี้ยกูไม่รู้ใครเป็นใครเลยเหี้ยวิ่งกันเต็มบ้านไปหมด ยีเน็กกว่าพี่ตีแต่งเต็มด้วย
เออไม่เอาแล้วว่ะเนี่ยกูเอาชิเมล่าแล้วช่วงนี้
ไหน ไหนวิเนก
ชิเมล่าเข้า
ยาวไปต้น
ผมเอานะผมเอานะ
นี่ไหน
เอาเฟเฟิลมากูเฟเฟิลเต็มดีด้วย
มีเหลือปืนอะไรบ้างวะ
นี่หลังแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปพี่ปืนนี้พี่เอาไปเลยพี่
ไหน เฮ้ยโอ้โห
ม่วง
M13B หวานเจี๊ยบ
แจ่ม
อืม
แต่งใหม่เลย
เหี้ยมาอีกมาอีก
กูไม่มีท้าย
เอาอีก
แม่ง490เนี่ยยัดหายหมดอะ จอ
หายจริง
ไอ้เหี้ย
ฝุ่นอะ รู้ใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้แม่งกูก็ไม่ได้
มืดเลย
ไป
อีตี้รอบนี้แม่งมัวแต่ชุบ
แต่บางทีวัด มันเลยไม่ลงเป็นอันเลย
ได้ฆ่าอยู่ตัวเดียว
กูมีของเงี้ย
ไม่ใช่ตรงที่วัดล้มตรงเนี้ย
เฮ้ยแต่งนานแล้วพี่ตังเยอะนะแต่งนานนะเล็งนานเลย
ดีอย่างเงี้ยถึงจะมันเนี่ยฮะ เจอตัวสองตัวกระเป๋า ดำเกาะ
คือ
ฟ้าอย่างงี้ไม่มัน
นึกออกไหมเราหกก็ดีแต่มันต้องมีวินัยไงคือแม่งต้องซ้ำกันให้ดีๆเพราะมันซ้ำเราแน่
คนป่ามีปืน
อืม
ไม่ใช่แบบ วิ่งไปเรื่อยแล้วแบบโดนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหว
แบบกูรอชุบมึงเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้พี่ผมเก็บ มาดิ ผมเก็บไปคนแล้วหนู
พี่แม็กนี่แซวอีก
ล้มอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องทำอะไรแล้วรอชุบมึงอะ
หน้าบ้าน
ตาแรกที่ไม่ตายคือตานี้แหละตาแรก
แล้วเมื่อกี้พอกูยิงตัวสุดท้ายเสร็จมึงลุกกันยังไงวะหรือว่ามึงมีชุบอยู่แล้ว
ไม่
โอ้แล้วลุกกันไงอ่ะ
หลิงชุบไงเหี้ย
เดี๋ยว
อ๋อแล้วพี่หลิงยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
หลิงแม่งนอนเก็บของอยู่ไม่ตายหรอกเหี้ย
แน่แน่ กูไม่ได้เก็บของเลย
เดี๋ยวรอดูท้ายเกมนะไอ้ที่แรกผมเก็บประมาณ 4อ่ะที่แรกอ่ะไอ้หน้าบ้านอ่ะ
แน่ แน่มึงดูตัง มึงดูตังว่าใครเก็บของอ่ะมึงดูตัง
เฮ้ยผมเก็บแล้วแต่มาขาย
อ๋อ
แข่งแข่งของ
ที่แรกอ่ะที่แรก
เฮ้ยคน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีก
คนอยู่แล้วคนอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังสุด
ลง
สุดอย่าบัง
เมือง ขับลง ยิงไม่ได้
เห็นแล้วกูแล้ว
เอาเฮ้ยค้าง
กูรู้ว่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ต้องคนนั้นคนนั้นซ้ายนู้นอยู่นู้นข้างหน้ารถนั่น
เฮ้ยค้างว่ะ
กูจอกูยึดออกเลยไหมถูกป่ะ
มันโดนมันโดนมันโดน เฮ้ยมีคนขับรถอยู่
แหลกปะเนี่ยแหลก
แหลกแหลก
แหลกแล้วหายก็ตายอย่างเงี้ย
เอาหรือเปล่าหรือยังไง
อยู่ในบ้าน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 
ล้มในบ้านล้มแน่เชื่อมือผมดิ เชื่อมือผมนี่ข้างนอกอีกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เน่เป็นไง
ได้
เอาคนเหรอ มันแหลกเมื่อกี้มันแหลกไว้ตัวมันเป็นกลับไปกลับมาไอ้สัตว์
โรเดียถึงกับร่ำรวยเลย
ไอ้เหี้ย
ให้โดดให้โดดให้โดด
ไม่มีไม่มี
กู
ทีวีปะ
เนี่ย
มียูวีธรรมดา
เปิดเลยพี่
นั่งบนรถถังนี่ไว้ใจผม
หมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไปพี่ไป ได้อีกที่
มีอะไรบ้างล่ะ
โอ้ยโอ้ยปืนกูหล่น
ไม่มี advance เลย
ข้างหลังนี่พี่ข้างหลังข้างหลังนี่มันเปิด UAV อยู่แล้วไป
ตาสวยไม่เอานะ
เออ
ตาสวยนะ
อะไรบ้างไม่ไปตามหรอก
ยิงสีส้มๆอ่ะ
แม่มันกดนั่นในเอฟค้างไว้เฮ้ยมีคนโดนเราโดนล่าเหรอ
สุดสุดสุดหมอบสุดหมอบ
ใช่เหรอ
เราโดนล่าพี่
หมอบ ไม่ได้หมอบเงินไม่ได้
คนทันว่ะ
เออ
ล่าอีกแล้วโดนล่าอีกแล้ว
เฮ้ยกระตุกเงี้ยเฮ
ไม่เหี้ยเจอเอาไปจริงๆยัง้ไม่
ย
เดือดจังวะทำไมไม่เป็นเราวะ
กูไม่รู้จะหลบไปทางไหนแล้วหลบมาทางนี้ไอ้เหี้ยนั่นก็ล้มหลบมาทางนี้ไอ้เหี้ยนี่ก็ล้ม ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงใครเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมีคนจะกลับบ้านนี่มีคนจะกลับบ้านไปไปไปขึ้นไป
ไปอีกไปเร็วไปเร็ว
ขึ้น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 
ไปเร็ว
เต็มคันเลยว่ะ
ไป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 
โอ้โห
ไปพื้นต้องไปพื้นไปพื้นไปพื้น
เห็นแล้ว ล็อกไปแล้วกลับไม่ทันหรอก
ขึ้นเหรอมันจะขึ้นเหรอ
เฮ้ยมาขึ้นเมื่อกี้มาขึ้นอยู่พี่มันแดงๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้โหกระตุก โอ้โหเฮ
เนี่ย้ขึ้นอยู่นี่พี่
ย
ไปพื้นดิ
เปลี่ยนแล้ว
หัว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 
อะไรวะเนี่ย
น็อกน็อกน็อกโอ้ยโดนระเบิด ระเบิดจากไหนวะ
โอ้โดน
จากข้างบน
อุ๊ยโอ้โห ไม่นะไม่นะเราจะมาตายแบบนี้ไม่ได้
เสียเปรียบเที่ยถูกทำ
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโอ้โห โดนจนได้เฮ้ยเอ้ย ข้างบนมันมีตัวข้างบน
โอ้ยโอ้ยเราแตกเลย ผมโดนว่ะผมโดนว่ะ เหลืออีกคนเนี่ย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
โดนอยู่ไหนอะ
ข้างนอกอะ
โดนปาเทมเทคใส่เมื่อกี้กูน่าลงก่อน
เออไอ้เหี้ยมันปาเซนเทแปลกรถ
เลย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เอาลง
นะไกล
ได้อยู่ใต้นี้ได้อยู่ใต้นี้ใต้นี้ใต้นี้
เฮ้ยแลกแลกแลก
ใครก่อนทุบ
มาล่อกูอยู่มันมาล่อกูอยู่
แลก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 
เริ่มตามหนึ่งใช่ปะ
กูตายคนนึง กูโล่ไปปะวะ
โอ้ยเฮียโดนแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่โล่ไอ้สัตว์ก็มายิงไม่เข้า
โอ้เดินตามกูมาเลย
กิโล
พี่โดนเหรอ
โว้ยลงมาเป็นโดนเลย
วายล้มเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ล้ม
ดูโล่ที่ดูโล่ไว้อย่าเพิ่งเก็บนะ
ไอ้โล่ไป
สีเหลืองใครวะ
มันหนีไปแล้ว
ปืนใครเนี่ย
สีส้ม
อยู่เอาเปิดแม่งเลยเอา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ไม่อยู่ตรง
ไปข้างล่าง
เออเออเออ
เนี่ยขึ้นไปแล้วขึ้นข้างบนวายข้างบน
โอเค โอเคพี่
ทันทีขึ้นไปแล้ว
ล้มล้ม
เฮ้ยกูตายนะชุบหน่อยนะ
เออ
ฮะ
กูตายอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ เอาไอ้นี่ก่อน
ยังไม่ขึ้นนะมันมีตัวยังไม่ขึ้นนะ
มาดิเฮียโล่อะมึงโล่อะฮะ มึงโล่และห้าวอะฮะมึงห้าวมึงห้าวเหรอฮะ
นี่
โอ้โหมาก
ตีอยู่ไหนวะ
โล่และห้าวอะ
นู้นตรงนู้นพี่
โล่และห้าวเหรอวะสัตว์ฮะ
โห
เก็บโล่ดิใครไปเก็บโล่
เฮียตึงตึงจัดว่ะ
คนหมด
<laughs> ตานี้สัตว์
ล็อก
อยู่ไหนวะ
วายเนี่ยของดี
โอ้ยเหี้ยเตี๋ยวตายนี่เลยวะ
อะไรพี่ อะไรอ่ะ
ให้กูไปอ้อมมันไงแล้วบอดเสือกยิงกูมันเห็นมันก็เลยยิงกูเลย
โอ้โห
อะไรพี่
บอท
บอดยิงกู
ฮะตีโดนบอดยิงเหรอ
โอ้โหบอทเพียบเลยสัตว์
ไม่พอบอดยิงแล้วมันเห็นพี่อ่ะมันเห็นพี่มันก็ยิงพี่เลย
ไปพี่จุ๊บพี่จุ๊บ
ไปพี่หนึ่งผมชุบเองพี่ ลงไปลงไป ปืนใครพี่ตีเนี่ย
เฮ้ยปืนหาย
ไงข้างหลังนี่ไง
นี่อยู่นี่
เป็นน็อต
ไม่ใช่ปืนนี้
น่าจะอยู่ที่ศพมันปะวะ
มันเก็บไปดิ
นี่
ชิเมล่าชิเมล่า
ตีนี่ตีนี่มานี่มากูเนี่ย
ล่านี่ปืนอะไรวะ
เนี่ยเห็นล็อกเนี่ยของดีตรงเนี้ยพี่ตี
ไอ้เหี้ย
ผมลองดู
ชอบชิเมล่า
ตรงเนี้ยของดีจัดเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ปืนเงินเนี่ยปืนเงิน
กูเงยหน้าปืนขึ้นไปแม่งกำลังปาเซนเทคเลยเหี้ยโดดลงรถแทบไม่ทัน
ไหนขอ
เนี่ยปืนเงินเนี่ย
แตกอ่ะแตกเลยมัน
ขอหน่อยขอ เฮมล็อกอันดิ
นี่อยู่นี่
แตกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาป่ะไม่เอาพี่เอานะอันเนี้ย
ไหนวะ มาโกดิโก
ลุงผมนี่ที่
เอาผมเอา
นี่ไม่ได้เก็บของเลย
จอง
นี่ ดูซอง ซองพี่ซอง
โอ้แม่งโดดร่มไม่ยิงไม่โดนไอ้สัตว์จังไร
อืม
ไป
หายเหี้ย
ซองวะเหี้ยเสียดายว่ะ ซองทำในบ้านมัน
เฮ้ย เฮมล็อกข้างล่างก็มีนี่หว่าอุ๊ยอุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
นี่ดิ
ไม่ชุบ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 
ไอ้เหี้ย จะมาเอาปืนด้วยความหิวโหย
เกือบได้กลับบ้านเก่าแล้ว
ไอ้
มันสามคนไอ้เหี้ยรถแตกปะเจอระเบิดเดนเทคปาด
เยี่ยงเลยฮะ
กูบอกว่ามันไม่ลงกันวะไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกซอง
มา เป็นพันเลยทุกคน
ไปพี่
ไอ้โก้ลูกซอง
ลูกซองอะไร
สองไฟพี่
มันลงเล่น
อยากไปร้านค้าว่ะ
เก็บฮันไหมครับหรือยังไงครับ
กูยังมีบอมโดนอยู่เลยสัส
ถึงร้อยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กลับวงท้ายดีกว่าพี่มันก็ซื้อกลับดีกว่า
ถึงเนี่ย
ไอ้500 เมตร
300 เมตร300 เมตรเอง
วันนั้นถึง
ซื้อรถได้เลยนะ
กลับเลยปะล่ะ
ไม่เอาอย่างนี้
ขนาดนั้นพี่อ่ะ
มาลงนี่เรามี90,000มาซื้อดิไม่แต่งปืน ลูกซองไฟได้มาเนี่ยทิ้งไอเฟิลไปเลยผมอ่ะ
<laughs>
ไอสัตว์ เมื่อกี้ไม่มีลูกซองไฟไม่มันอย่างนี้ก็บอกให้เฮีย
มันว่ะ
แม่เย็ด
เกม เกมนี้ผมเบลอเลยแม่งแบบ ยิงเป็นชุดแม่งไม่ตาย เลือด damage ไม่ลดเนี่ยงง
ใครยิงวะ
ก็บอมโดนนะแอร์ไซส์เนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูจะมาตายด้วยบอทแบบนี้ไม่ได้
เลย เลย
ซื้อกลับไหม เสร็จยังอ่ะเสร็จหรือยังอ่ะ
แต่ยังเฮ้ย
เสร็จแล้วครับ
นี่ต้น
ขอแต่งปืนนิดนึง
อยู่ไหน
เฮ้ยของเล่นบอมโดน
ไหนวะใกล้ๆวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เจอตึงตาเนี่ยบอกให้ตอนนี้ เฮียเจอที่6กับ6หมดเลยอ่ะ
ตึงว่ะ เราห้าเหี้ยเราไม่หก
แล้วมันอ่ะหิวอ่ะ
ของเล่นแล้วมั้งวะ แน่ใจ
อืม
แอร์เบื่อเวลาแม่งโยนแอร์ไปแล้วแล้วมันบล็อกไว้
กดแล้วนะ
ไปไปไป
พี่ขอตังค์ทั้งหน่อยเดี๋ยวไปปลดล็อกปืนหน่อย
เนี่ยตี ไปเอาที่รถเอาที่รถ
ตอนนี้ผมเนี่ย ตอนนี้ผม
เอ้า เน็ตลู
โอ้ไปไหนตี
ซื้อกลับด้วย
ไหน
ไหน
เลย
อย่าไอ้ไตไม่เอาตังค์
โซ
ไม่มันจะเอาตังค์ไปซื้อปืนกลับปืนโหลด เหลือ 30,000เลยกู
ไหน
ไปเท่าไหร่วะปืนโหลดอ่ะ
น้องมึง
25,000ประมาณนั้น
โยนไปขึ้นเลยก็เออพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ผมโหลดสองปืน
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
นี่กองเกาะกองเกาะ
ไม่
พี่เล่นกับที่ผมพี่เล่นกับที่ผม
กองเกาะกองเกาะแล้วกองเกาะ
ไม่ขอตังค์หน่อย
ตอนนี้พี่โก้เยอะ
เอออย่างนี้มันถึงจะมันเดี๋ยววะเกมไอ้ห่าเจอตี้เยอะๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออ
ยังไง
เออ
สรุปกูเหลือน้อยสุด
เออเข้ามา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูโหลดปืนเดียว
ไปเปล่าเอาไปดิโทษ
ได้ โอ้แล้วกูโหลดปืนเดียว24,000พอ
เป็นสวยนะเราอ่ะ
เฮ้ยเครื่องบินทับไอ้สัตว์
เย็ดเท่
นี่เป็นไง
ต้องไปแก๊งนี้
โอ้ยมีตี้อยู่นั่นน่ะเสียดายน่าจะไปรอก่อน
ไม่ใช่
เล่น แก๊งไอ้ควานคนป่า
ไอ้เหี้ย รวมพล
ขโมย
รวมพล คนต่างด้าว
300
รวมพลคนต่างด้าว
โอ้ยเฮียโก้เนี่ยมันเครียดนะนักหนาว่าคนป่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตีลุกลุกลุกตก
แล้ว
นอนตัวไฟลุกอยู่
ดูหน้าไอโก้ดิมึงโมโหอะไรวะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ